คุณเคยสงสัยไหมล่ะครับว่าทำไมมนุษย์คนหนึ่งถึงสามารถยืนระยะอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในโลกฟุตบอลได้นานขนาดนี้ มันนานจนคำว่าหมดยุคกลายเป็นเรื่องตลกสำหรับเขา ในขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่ตรงนี้นะครับลิโอเนลเมสซี่ในวัย สามสิบแปด ปี เพิ่งจะพาอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์ เอ็ม แอล เอส คัพเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรไปหมาดๆครับ และถ้านับตัวเลขกลมๆเนี่ยชายคนนี้มีส่วนร่วมกับการได้ประตูไปแล้วมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ลูก ซึ่งตัวเลขนี้ไม่ใช่แค่สถิติครับ แต่มันคือปรากฏการณ์ หลายคนบอกว่าเขาคือพรสวรรค์จากพระเจ้า หลายคนก็บอกว่าเขาคือเอเลี่ยน หรือว่านักเตะต่างดาว แต่เชื่อไหมเลยครับว่าคำชมพวกนั้นเนี่ยมันฉาบฉวยเกินไป มันเหมือนว่าเรากำลังดูถูกหยาดเหงื่อและความเจ็บปวดตลอด สามสิบ ปีของเขา เพราะเบื้องหลังเวทมนต์ในสนามเนี่ยมันคือวิทยาศาสตร์ มันคือจิตวิทยาขั้นสูง มันคือการต่อสู้กับโชคชะตา ที่เกือบจะเขียนให้เขาเป็นผู้แพ้ตั้งแต่วันแรกด้วยซ้ำ แล้ววันนี้ครับเราจะมาถอดรหัสชีวิตของเขาออกมาเป็น สิบ บทเรียน แล้วมาดูกันว่าถ้าอยากเก่งแบบเมสซี่เนี่ยต้องทำยังไง และทำยังไงถึงจะเก่งให้ได้เสี้ยวหนึ่งของเมสซี่ หรืออยากจะรู้ว่าไอ้ความเป็นอมตะของเขาเนี่ยมันสร้างขึ้นมาได้ยังไง ลองฟังไปพร้อมกันครับ ร่างทองขอเชิญทุกท่านพบกับถอดรหัสบทเรียนชีวิตถ้าอยากเก่งแบบเมสซี่ต้องทำยังไง
อย่าลืมบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับว่านี่คือช่องใหม่ของผมครับต้นร่างทองครับฝากกดติดตามกันเอาไว้ด้วยแล้วผมขอแนะนำครับ Sonar Sock ถุงเท้าฟุตบอล ห้า นิ้ว นวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่นที่นำเข้ามาผลิตโดยธีรศิลป์แดงดาตำนานกองหน้าทีมชาติไทยของเราครับไม่เชื่อดูนี่ ธีรศิลป์จริงๆบอกเลยว่าของดีไม่ต้องพูดเยอะจัดกันไปคนละคู่เดี๋ยวรู้เลยว่าดียังไง
ใครที่โตมากับเมสซี่นะครับเรามักจะเห็นภาพเมสซี่เนี่ยเลี้ยงบอลหลบ สามสี่ คนครับด้วยท่วงท่าที่สวยงาม แต่จุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยมันไม่ได้สวยหรูแบบนั้นครับ มันเริ่มมาจากความเปราะบาง เพราะในวัยเด็กครับเมสซี่โดนวินิจฉัยว่าเขาเป็นโรคขาดฮอร์โมนในการเจริญเติบโต หรือว่า จี เอช ดี ร่างกายเขาหยุดสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร ในขณะที่เพื่อนรุ่นเดียวกันครับสูงนำเขาไปไกลแล้ว ซึ่งถ้าปล่อยไว้เนี่ยเขาจะเป็นแค่นักฟุตบอลแคระแกรนที่ไม่มีวันได้สัมผัสกับเกมอาชีพเลยลองจินตนาการดูนะครับ เด็กวัย สิบเอ็ด ขวบ ต้องพกกล่องเก็บความเย็นเล็กๆ ติดตัวไปทุกที่ และในนั้นมีเข็มฉีดยา และเขาก็ต้องเป็นคนปักเข็มลงไปที่ขาของตัวเองทุกคืน ติดต่อกันนานถึง สาม ปีเลยครับ ขาซ้าย หนึ่ง เข็ม ขาขวา หนึ่ง เข็ม สลับกันไปจนเนื้อด้านชา ค่ายาพวกนี้ตกเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ ซึ่งมันแพงกว่าเงินเดือนทั้งเดือนของพ่อเขาซะอีก แต่ไอ้ความเจ็บปวดนั่นแหละครับ มันได้สร้างวินัยให้กับเขา ในขณะที่เด็กคนอื่นอาจจะร้องไห้เพราะว่าหกล้ม แต่เมสซี่กัดฟันฉีดยาให้กับตัวเองเงียบๆ เพื่อแลกกับความหวังที่สูงขึ้นทีละมิลลิเมตร เขาเรียนรู้ตั้งแต่เด็กเลยนะครับว่าถ้าอยากได้สิ่งที่รัก คุณต้องแลกมันมาด้วยความเจ็บปวด เขาไม่เคยบ่น เขาแค่ฉีดยาและก็ออกไปเตะบอล และอีกคนที่เราลืมไม่ได้ครับ คือคุณย่าเซเลีย หญิงชราผู้มองเห็นเพชรในตมครับ ในวันที่โค้ชท้องถิ่นปฏิเสธเมสซี่ เพราะว่าตัวเล็กเกินไป คุณย่าเซเลียเนี่ยคือคนที่เดินไปชี้หน้าโค้ชและตะโกนว่าปล่อยหลานฉันลงไปเล่นเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ให้เขาเล่น ฉันจะพาเขาไปเล่นที่อื่น ทุกวันนี้ครับ ถึงปี สอง พันยี่สิบห้า ทุกครั้งที่เมสซี่ยิงเข้า เขาจะชูนิ้วขึ้นฟ้าอยู่ตลอดนะครับ นั่นก็เพราะว่าเขาจะส่งสัญญาณนี้ไปถึงคุณย่าของเขาที่เสียไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ก่อนที่เขาจะดังด้วยซ้ำ เห็นไหมครับย่าผมทำได้แล้วนะ ย่ามองเห็นจากตรงนั้นใช่ไหมล่ะ ข้อคิดแรกสำหรับบทเรียนนี้นะครับ ได้บอกว่าอย่ามองว่าข้อจำกัดทางร่างกายของคุณเนี่ยคือจุดจบ แต่มันคือเชื้อเพลิงชั้นดี ที่ทำให้เราเนี่ยพยายามมากกว่าคนอื่น เรื่องของเมสซี่เนี่ยสอนให้เราดูว่าอุปสรรคมันไม่ใช่ทางตันครับ แต่มันคือแบบฝึกหัดครับที่พระเจ้าเนี่ยส่งมาทดสอบคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต้นทุนต่ำกว่าคนอื่น อย่าเอาแต่โทษโชคชะตาครับ แต่ใช้มันสร้างวินัยเหล็ก เมสซี่เนี่ยเขาฉีดยาทุกวันโดยที่ไม่ตั้งคำถามใดๆ นั่นคือวินัยที่เรียกว่า non-negotiable ครับ หรือว่าสิ่งที่ต่อรองไม่ได้ ลองถามตัวคุณเองดูครับว่าในชีวิตคุณเนี่ยมีอะไรบ้างครับที่คุณทำได้ทุกวันไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน การฝึกฝนที่แท้จริง ไม่ใช่การทำตอนที่คุณมีไฟเท่านั้นครับ แต่มันคือการทำในทุกวันที่คุณไม่อยากทำที่สุดต่างหากครับ ถ้าคุณเจ็บปวดแปลว่าคุณนั้นกำลังเติบโต ถ้าคุณลำบากแปลว่าคุณนั้นกำลังสร้างภูมิต้านทาน จงเปลี่ยนปมด้อยให้เป็นแรงขับเคลื่อน แล้ววันหนึ่งครับ สิ่งที่เคยฉุดรั้งคุณไว้ จะกลายเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุดของคุณนั่นเอง ในช่วงที่เมสซี่ตอนเด็กครับ ตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจของอาร์เจนตินากำลังแย่ครับ และไม่มีสโมสรไหนรวมถึงนิเวลโอบอยช่วยจ่ายค่ายาได้ ครอบครัวเมสซี่ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุด ทิ้งบ้านเกิด ทิ้งเพื่อน ทิ้งโรงเรียน ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปสเปน เพื่อไปตายเอาดาบหน้าที่บาร์เซโลนา แต่เชื่อไหมเลยครับ เส้นทางของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ บาร์ซ่าตอนนั้นมีความขัดแย้งภายในสูงมาก บอร์ดบริหารแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็บอกว่า เฮ้ย จะบ้าหรือเปล่า เซ็นเด็กอายุ สิบสาม ที่ป่วย แถมค่าตัวก็แพงเนี่ยนะ พ่อของเมสซี่รอคำตอบจนทนไม่ไหวครับ ขู่ว่าเขาจะพาลูกชายกลับบ้าน แล้วไปเสนอตัวให้กับเรอัลมาดริดแทน จนมันเกิดเป็นตำนานสัญญาบนกระดาษเช็ดปากนั่นเองครับ ตอนนั้นเนี่ยกาเลสเลซักครับผู้อำนวยการเทคนิคบาร์ซ่าไม่มีกระดาษเลยสักแผ่น เขาเลยคว้ากระดาษเช็ดปากจากบริกร มาเขียนข้อความด้วยลายมือนะครับบอกว่าผมกาเลสเลซักขอเอาเกียรติเป็นประกัน ภายใต้ความรับผิดชอบของผมแต่เพียงผู้เดียวว่าจะเซ็นสัญญากับลิโอเนลเมสซี่ และซึ่งกระดาษแผ่นนั้นครับจากขยะบนโต๊ะอาหาร ปัจจุบันถูกเก็บรักษาไว้ในตู้นิรภัยธนาคาร และมีมูลค่าเกือบ สี่แสน เหรียญนะครับ แต่ว่ามูลค่าจริงๆของมันเนี่ยคือการเปลี่ยนโลกฟุตบอลไปตลอดกาลต่างหากล่ะ มันสอนให้เรารู้ว่าเมื่อประตูทุกบานปิดลงเนี่ยคุณต้องกล้าพอที่จะไปเคาะประตูบานใหม่ แม้จะต้องข้ามทวีปไปหามันก็ตาม และบางครั้งสัญญาที่ดีที่สุดก็อาจจะเริ่มจากกระดาษที่ไร้ค่าที่สุด มนุษย์เราครับมักจะกลัวความเปลี่ยนแปลง เราชอบเกาะติดอยู่ความคุ้นเคย แม้ว่ามันจะไม่ work เลยก็ตาม แต่ครอบครัวเมสซี่สอนเราว่า ถ้าบ่อน้ำที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยมันแห้ง คุณจะนั่งเฝ้ามันจนตายไม่ได้ คุณต้องกล้าเดินข้ามทะเลทรายไปหาบ่อน้ำใหม่ การตัดสินใจย้ายประเทศของเมสซี่ไม่ใช่การเดิมพันแบบมั่วๆนะครับ แต่มันคือความเสี่ยงที่คำนวณไว้แล้วนะครับว่ามันคุ้มค่าที่จะแลก ในชีวิตจริงครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าที่ที่คุณอยู่เนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณเติบโต หรือมันไม่เห็นค่าคุณ อย่ากลัวที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับ เพราะความน่ากลัวที่สุดในชีวิตไม่ใช่ความล้มเหลวครับ แต่คือการเสียใจทีหลังนะครับที่รู้ว่ารู้งี้เนี่ยน่าจะลองทำไปตั้งนานแล้วจำไว้นะครับ แม้แต่กระดาษเช็ดปากที่ดูไร้ค่า ยังกลายเป็นสัญญาพันล้านได้ ชีวิตคุณก็เปลี่ยนได้ครับถ้าคุณกล้าพอที่จะจับปากกาเขียนเส้นทางใหม่ให้กับตัวเอง ในโลกฟุตบอลนะครับห้องแต่งตัวของสโมสรเนี่ยมันย่อมมีการชิงดีชิงเด่นกันครับแต่เมสซี่ก็โชคดีมหาศาลที่เจอกับโรนัลดินโญ่ตอนนั้นเขาคือราชาเบอร์หนึ่งของโลกครับปกติเนี่ยเสือสองตัวเนี่ยมันมักจะอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ใช่ปะล่ะแต่โรนัลดินโญ่กลับโอบอุ้มเมสซี่เหมือนน้องชายแท้ๆเขาบอกกับทุกคนในทีมครับทั้งเดโก้ทั้งซิวินโญ่ว่าเฮ้ยทุกคนดูแลหนูคนนี้ไว้ให้ดีวันหนึ่งมันจะเก่งกว่าผมเพื่อนๆจำประตูแรกของเมสซี่ในสีเสื้อบาร์ซ่าได้ไหมล่ะครับเกมนั้นเนี่ยโรนัลดินโญ่ตักบอลข้ามกองหลังให้เมสซี่ยิงเข้าไปแต่กรรมการเป่าล้ำหน้าครับทั้งที่จริงเนี่ยมันไม่ล้ำแทนที่เขาจะหัวเสียไม่กี่นาทีต่อมาโรนัลดินโญ่ก็ทำเหมือนเดิมเป๊ะเขาตักบอลมุมเดิมน้ำหนักเดิมให้เมสซี่วิ่งไปชิปข้ามหัวผู้รักษาประตูเหมือนเดิมและคราวนี้มันเป็นประตูภาพที่เมสซี่กระโดดขี่หลังโรนัลดินโญ่มันไม่ใช่แค่การดีใจครับแต่มันคือพิธีกรรมที่ส่งมอบบัลลังก์จากราชาคนเก่าสู่ราชาคนใหม่ถ้าวันนั้นโรนัลดินโญ่อิจฉาเด็กคนนี้สักนิดเนี่ยเราอาจจะไม่มีเมสซี่ในวันนี้ก็ได้บทเรียนนี้นะครับมันบอกเราว่าความยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากการแย่งชิงอำนาจครับแต่เกิดจากการให้เกียรติและเมื่อถึงเวลาของคุณคุณก็แค่รับมันไว้อย่างสง่างามเพราะไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนหรือมีพรสวรรค์ระดับโลกยังไงคุณเติบโตคนเดียวไม่ได้เมสซี่เขาทำตัวเป็นฟองน้ำที่พร้อมจะซึมซับวิชาจากพี่ๆเขาไม่เคยทำตัวอวดเก่งข้ามหน้าข้ามตาโรนัลดินโญ่เลยครับแต่ในทางกลับกันโรนัลดินโญ่ก็สอนความเป็น leadership ที่แท้จริงผู้นำที่ยิ่งใหญ่ครับไม่ใช่คนที่กดคนอื่นให้ต่ำลงเพื่อให้ตัวเองเนี่ยดูสูงขึ้นแต่คือคนที่พร้อมจะเป็นบันไดให้กับรุ่นน้องได้ปีนขึ้นไปได้สูงกว่าตัวเองถ้าอยากเก่งเร็วครับทางลัดก็คือหา mentor ครับหาคนที่เก่งกว่าคุณแล้วเชื่อฟังเขาสังเกตเขาและให้เกียรติเขาแล้วมาถึงวันที่คุณเก่งแล้วเนี่ยก็อย่าลืมส่งต่อแสงสว่างนั้นให้กับคนรุ่นหลังวัฏจักรแห่งความสำเร็จมันถึงจะหมุนต่อไปได้แบบไม่จบสิ้นครับแต่ถ้าจะพูดถึงจุดเปลี่ยนทางเทคนิคเนี่ยที่โลกไม่เคยลืมครับต้องยกให้ในเกมที่บาร์ซ่าถล่มมาดริด หกสอง ในปี สองพันเก้า ครับก่อนวันแข่งเนี่ยเป๊ป กัวร์ดิโอลาโทรเรียกเมสซี่มาที่ออฟฟิศตอนดึกแล้วเปิดวิดีโอให้กับเมสซี่ดูเป๊ปนะครับชี้ไปที่พื้นที่ว่างระหว่างกองหลังกับกองกลางของมาดริดแล้วก็บอกเมสซี่ว่าเฮ้ยพรุ่งนี้เนี่ยนายไม่ต้องยืนเป็นปีกนะและนายไม่ต้องยืนเป็นกองหน้าแต่ถ้านายเห็นพื้นที่ตรงนี้ว่างนายลงมายืนตรงนี้เลยมันเลยถือกำเนิดของคำว่า false nine หรือว่ากองหน้าตัวหลอกขึ้นมาครับผลในวันแข่งวันนั้นก็คือหายนะของมาดริดครับกองหลังตัวกลางของมาดริดตอนนั้นเนี่ยไปไม่เป็นเลยครับจะตามเมสซี่ลงมาก็จะหลุดตำแหน่งจะยืนอยู่ที่เดิมเมสซี่ก็มีเวลาหมุนตัวจ่ายบอลได้สบายๆมันคือการสร้างความได้เปรียบในเชิงตัวเลขครับที่เรียกว่าสี่ลุมสามในแดนกลางเมสซี่เปลี่ยนจากปีกจอมเลื้อยกลายเป็นจอมทัพที่ทำลายล้างคู่แข่งด้วยสมองไม่ใช่ฝีเท้าเหมือนที่ผ่านมาเขาพิสูจน์ว่าบางครั้งการถอยหลังหนึ่งก้าวก็คือการเตรียมกระโดดที่ไกลที่สุดมันบ่งบอกในเรื่องของ work smart ครับที่เหนือกว่า work hard นั่นเองเมสซี่กับเป๊ปไม่ได้ชนะคู่แข่งเพราะว่าเขาวิ่งเร็วกว่าหรือว่าเมสซี่แข็งแกร่งกว่า แต่ชนะเพราะว่าการวิเคราะห์จุดอ่อนนั่นเอง และกล้าที่จะฉีกตำราในชีวิตการทำงาน ถ้าคุณทำแบบเดิมๆ คุณก็จะได้ผลลัพธ์เดิมๆ ลองถอยออกมาแล้วมองภาพกว้างดูครับ เหมือนที่เมสซี่ถอยมามองเกมในแดนกลาง และถามตัวเองว่าในสายงานของเราเนี่ยมีช่องว่างตรงไหนที่ยังไม่มีใครทำ หรือมีวิธีไหนที่จะแก้ปัญหาได้ดีกว่าวิธีดั้งเดิม อย่าเป็นแค่คนที่ทำตามคำสั่ง แต่จงเป็นคนที่ออกแบบวิธีการเล่นของตัวเอง คนที่มองเห็นช่องว่าง ในขณะที่คนอื่นนั้นมองไม่เห็น ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณเป็นผู้ชนะในเกมนั้นก็ได้ มีคนชอบบอกนะครับว่าเมสซี่เนี่ยเดินเยอะ เมสซี่ขี้เกียจไล่บอล แต่จริงๆแล้วนะครับในขณะที่เขาเดินนะครับ รู้หรือเปล่าว่ามันคือช่วงเวลาที่เขากำลังทำงานหนักที่สุด มีการวิจัยจากนอร์เวย์นะครับที่ยืนยันนะครับว่าเมสซี่มีอัตราการ scanning หรือว่าสแกนมองรอบตัวถี่ที่สุดในโลก เขาหันหัวซ้ายขวาเพื่อเก็บข้อมูลเหมือนกับเรดาร์ ในขณะที่คนอื่นเนี่ยมองบอล เมสซี่จะมองหาพื้นที่ว่าง ในขณะที่บอลยังมาไม่ถึงเนี่ย เมสซี่จะรู้แล้วว่าเพื่อนอยู่ตรงไหน และคู่แข่งจะอยู่ตรงไหน และอีกทักษะหนึ่งนะครับที่มีชื่อเรียกว่าลาพาซ่าครับ หรือศิลปะแห่งการหยุด สังเกตไหมครับ เวลาที่เมสซี่ได้บอลแล้วเนี่ยกองหลังจะรุมเข้ามา เขาจะไม่รีบจ่ายนะครับ แต่เขาจะดึงจังหวะรอจนวินาทีสุดท้ายที่กองหลังขยับเข้ามาหาเขา เพื่อเปิดช่องว่างด้านหลังให้กับเพื่อน แล้วค่อยแทงบอลทะลุช่องแบบ killer pass ออกไป จำไว้นะครับ ความเร็วของความคิดเนี่ยสำคัญกว่าความเร็วของฝีเท้า และคนที่ควบคุมเวลาได้ดีครับคือผู้ชนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเล่นบอลเก่งแบบเมสซี่ คุณก็ต้องฟังข้อนี้เลยครับ เพราะความลับเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เท้า แต่มันอยู่ที่การหันหัว นี่คือหัวใจของการฝึกฝนยุคใหม่ครับ ที่เรียกว่า cognitive training หรือว่าการฝึกสมองนั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยมักจะให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายกล้ามเนื้อแขนขา แต่เมสซี่เนี่ยพิสูจน์แล้วว่ากล้ามเนื้อที่สำคัญที่สุดอีกอย่างนะครับ นั่นก็คือก้อนสมอง การฝึก scanning ของเมสซี่ครับ สอนให้เรานะครับรู้จักการประเมินสถานการณ์ตลอดเวลา ก่อนจะตัดสินใจทำอะไรในชีวิต อย่าใช้แค่อารมณ์ชั่ววูบ แต่ให้รวบรวมข้อมูลให้ครบด้านก่อน มองซ้าย มองขวา มองหน้ามองหลัง และไอ้ทักษะลาพาซ่า หรือว่าการหยุดของเขาเนี่ยมันก็สำคัญนะครับ เพราะว่าในจังหวะฟุตบอลที่ทุกคนรีบเร่งเนี่ย คนที่รู้จักนิ่งให้เป็นเนี่ยคือคนที่ได้เปรียบ มันเหมือนกับเวลาเจอปัญหาถาโถม อย่าเพิ่งรีบตอบโต้ครับ ให้หยุดหายใจลึกๆ ดึงจังหวะสักนิด แล้วค่อยหาทางเลือกที่ดีที่สุด มันเหมือนกับความสงบสยบความเคลื่อนไหว คือเรื่องจริงครับ ย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ครับ ตอนนั้นเนี่ยเมสซี่เริ่มมีปัญหาเจ็บกล้ามเนื้อบ่อย และที่เห็นชัดคือการอาเจียนในสนาม ทั้งในเกมทีมชาติและสโมสร สาเหตุมันก็คืออาหารครับ ตอนนั้นเนี่ยเมสซี่ชอบกินมิลานิซ่า หรือว่าเนื้อชุบแป้งทอด แป้งพิซซ่า ของหวานและน้ำอัดลม ซึ่งมันส่งผลเสียต่อกล้ามเนื้อในระยะยาวครับ จนเขาตัดสินใจไปพบหมอโภชนาการชาวอิตาเลียน ชื่อว่าจูเลโนโปเซอร์ ซึ่งเขาสั่งหักดิบครับตัดน้ำตาล ตัดแป้ง ตัดเนื้อสัตว์แปรรูป กินแต่น้ำมันมะกอก ผักสด และธัญพืช มันทรมานมากครับสำหรับคนที่ชอบกินเนี่ย แต่ผลลัพธ์ก็คือเมสซี่ร่างทองได้กลับมา น้ำหนักเขาลดลง สามถึงสี่ กิโลกรัม อาการอาเจียนก็หายไป มีความยืดหยุ่นทางร่างกายที่สูงขึ้น นี่คือสาเหตุที่ทำให้เขาเล่นในระดับท็อปได้จนถึงอายุ สามสิบแปด ปีพรสวรรค์เนี่ยต้องการเชื้อเพลิงที่ดีครับ ถ้าคุณเติมน้ำมันเกรดต่ำให้กับรถเฟอร์รารี่ ต่อให้เครื่องคุณแรงแค่ไหน มันก็วิ่งไม่ออกครับ ข้อคิดนี้มันสอนในเรื่องของ professionalist ครับ หรือความเป็นมืออาชีพนั่นเอง คุณอาจจะมีทักษะระดับเทพ แต่ถ้าร่างกายคุณแย่ ทักษะนั้นมันก็ไร้ค่าครับ เมสซี่เรียนรู้ว่า you are what you eat อย่างแท้จริง การตัดน้ำตาลตัดของไม่ชอบไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันคือราคาที่คุณต้องจ่ายครับ เพื่อความสำเร็จในระยะยาว คุณถามตัวเองหรือยังครับว่าวันนี้คุณเติมเชื้อเพลิงอะไรให้กับร่างกาย คุณนอนพอไหม คุณกินแต่อาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเข้าไปหรือเปล่า ร่างกายของคุณมันคือทรัพย์สินเดียวครับที่คุณมี ถ้าร่างกายคุณเสียเนี่ยคุณหาซื้อใหม่ไม่ได้นะครับ การดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องของคนที่รักสวยรักงามครับ แต่มันคือหน้าที่ของคนที่อยากจะประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะนักฟุตบอลครับ การรักษาวินัยเรื่องการกินการนอน คือแบบฝึกหัดพื้นฐานที่สุดครับของการเคารพตัวเองและเคารพอาชีพนักฟุตบอลครับ อย่างที่บอกไปในตอนต้นครับชีวิตของเมสซี่เนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยครับในช่วงปี สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันสิบหก เนี่ยมันคือยุคมืดของเขาเลยก็ว่าได้ เขาแพ้ในนัดชิงฟุตบอลโลก หนึ่ง ครั้ง และโคปาอเมริกา สอง ครั้งติดต่อกัน โดยเฉพาะในปี สองพันสิบหก ครับที่เขายิงจุดโทษพลาดเอง ภาพที่เขานั่งร้องไห้คนเดียวกลางสนาม คือภาพของคนที่หัวใจแตกสลาย เขาโดนคนในชาติเดียวกันต่อว่าว่าเก่งแต่กับสโมสรบ้างเป็นคนไร้ใจ จนเขาประกาศเลิกเล่นทีมชาติ เขาถอดใจเลยครับ แต่เขาก็กล้าพอที่จะกลืนน้ำลายตัวเอง กลับมาสู้ใหม่ เพราะเสียงเรียกร้องของแฟนบอลรุ่นใหม่ จุดพีคก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ในนัดชิงโคปาอเมริกา เมสซี่ที่เป็นคน introvert เงียบๆครับ ได้ลุกขึ้นมาพูดปลุกใจเพื่อนๆในห้องแต่งตัวว่า สี่สิบห้า วันที่เราไม่ได้เจอครอบครัว เอมิลิโน มาร์ติเนสเพิ่งได้ลูกสาวแต่ยังไม่ได้อุ้มลูกกันด้วยซ้ำ ถ้วยใบนี้พระเจ้านำมันมาที่นี่ เพื่อให้เราได้ชูมันที่มาราคาน่า นั่นคือวันที่เขาได้ปลดล็อกความรู้สึกที่เหมือนกับเป้บนหลังอันหนักอึ้งออกไปได้สำเร็จ และเปลี่ยนจากราชาไร้มงกุฎให้เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของทีม มันสอนเรานะครับว่าความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่เส้นกราฟที่พุ่งขึ้นตลอดเวลาครับ แต่มันมีจุดดิ่งเหวเสมอ เมสซี่เคยแพ้จนอยากจะเลิกเล่น แต่สิ่งที่ทำให้เขาเป็นตำนานก็คือ ความสามารถในการซ่อมแซมหัวใจตัวเอง หรือว่า self repair ถ้าวันนี้คุณล้มเหลว อนุญาตให้ตัวเองร้องไห้ได้นะครับ อนุญาตให้ตัวเองเนี่ยอ่อนแอได้ แต่อย่าอนุญาตให้ตัวเองนะครับยอมแพ้แบบถาวร เปลี่ยนความผิดหวังเป็นข้อมูล และวิเคราะห์ว่าทำไมเราถึงแพ้ และกลับมาใหม่ในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม และที่สำคัญจงกล้าที่จะแสดงความอ่อนแอ เพราะผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่หุ่นยนต์ครับ แต่คือมนุษย์ที่เจ็บเป็น แต่ลุกขึ้นสู้ใหม่ได้เสมอ เพื่อให้คนข้างหลังนั้นได้อุ่นใจ หรือในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ครับ เรียกได้ว่าเป็น masterpiece ในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของเมสซี่เลยก็ว่าได้นะครับ เมสซี่ตอนนั้นในวัย สามสิบห้า ปี ไม่ใช่นักเตะที่วิ่งเยอะสุดในทีม แต่ว่าเขาอันตรายที่สุดครับ เขายิงประตูได้ทุกรอบการแข่งขันตั้งแต่รอบแรกรอบ สิบหก ทีม รอบ แปด ทีม รอบรองและนัดชิง เราได้เห็นด้านที่ดุดันของเขาครับ อย่างช็อตที่เขาทำท่าบ้องหูใส่หลุยส์ฟันเกา หรือวลีเด็ดครับเคียมิลาโบโบ หรือว่ามองอะไรงั่งใส่ผู้เล่นฮอลแลนด์ และในนัดชิงชนะเลิศแม้เอ็มบัปเป้จะยิงแฮตทริกไล่มา แต่เมสซี่ยังนิ่งเหมือนกับน้ำแข็ง เขาแบกความหวังของคนทั้งชาติ แต่ตอนยิงจุดโทษเขาซัดมันเข้าไปนิ่มๆ การคว้าแชมป์โลกครั้งนั้น มันคือการตอกหมุดปิดจบคำถามที่ถามว่าใครคือนักเตะที่เก่งที่สุดตลอดกาลได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด เห็นไหมเลยครับว่าในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันมีแรงกดดันมหาศาลขนาดนั้น ถ้าเมสซี่เนี่ยวอกแวกนิดเดียวเนี่ยทีมอาจจะพังแน่นอน แต่เขาทำได้ครับ เพราะเขาตัดเสียงรบกวนออกไปทั้งหมด แล้วโฟกัสแค่บอลตรงหน้า มันคือการฝึก mindfulness ครับ หรือว่าสติครับ เวลาคุณทำงานใหญ่ๆ หรือว่าเจอในเกมใหญ่ๆ อย่าไปกังวลถึงผลลัพธ์ในอนาคต หรือว่าเสียใจกับอดีต ให้เอาสติทั้งหมดครับ มาโฟกัสที่วินาทีนั้น โฟกัสในสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุด และควบคุมสิ่งที่ควบคุมได้ และปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ความนิ่งสงบแบบนี้นี่แหละครับ คือคุณสมบัติของผู้ชนะที่แท้จริง ในสนามที่กดดัน หรือในโคปาอเมริกาปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ในนัดชิงชนะเลิศกับโคลอมเบีย เมสซี่ข้อเท้าบิดจากการลงพื้นผิดจังหวะครับ ภาพช้าเห็นชัดเลยนะครับว่า ข้อเท้าเขาบวมเป่งเท่ากับลูกเทนนิส เขาพยายามลงเล่นครับ แต่เล่นต่อไม่ไหว วินาทีที่เขาเดินกระเพกออกจากสนามไปร้องไห้บนม้านั่งสำรองเหมือนกับเด็ก เพราะเขารู้สึกผิดครับที่ช่วยทีมต่อไม่ได้ แต่ครั้งนี้ทีมช่วยเขาแทนครับ เพื่อนร่วมทีมทุกคนวิ่งสู้ฟัดเหมือนกับหมาบ้า เพื่อกัปตันของเขา เพราะที่ผ่านมาครับเมสซี่เป็นผู้นำของทีม แบกทีมไว้ แต่วันนี้ทีมแบกเมสซี่ จนลอตาโรมาร์ติเนสยิงประตูชัยได้สำเร็จ มันสอนให้เรารู้นะครับว่าการเป็นผู้นำไม่ใช่แค่การเก่งอย่างเดียว แต่คือการสร้างทีมที่รักและศรัทธา จนพร้อมตายแทนคุณได้ มันคือข้อคิดในเรื่องของ empowerment และ teamwork ครับ ตลอดชีวิตเนี่ยเราอาจจะถูกสอนว่าฮีโร่ต้องเก่งคนเดียว แต่เมสซี่ในวัย สามสิบเจ็ด ตอนนั้นสอนเราว่าความแข็งแกร่งที่สุดคือการกล้ายอมรับความช่วยเหลือ คุณไม่จำเป็นต้องแบกโลกทั้งใบไว้คนเดียวครับ ถ้าคุณสร้างทีมที่ดี หรือดูแลคนรอบข้างดีมาตลอดในวันที่คุณล้มลง พวกเขาเหล่านั้นแหละพร้อมจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้คุณเอง ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การเข้าเส้นชัยคนเดียวแล้วไม่มีใครปรบมือให้ แต่มันคือการเข้าเส้นชัยพร้อมกันกับทีม แล้วกอดคอกันร้องไห้ด้วยความดีใจ จำไว้นะครับ ถ้าอยากไปให้เร็วให้ไปคนเดียว แต่ถ้าอยากไปให้ไกลต้องไปเป็นทีมครับ มาถึงล่าสุดครับ เมสซี่พาอินเตอร์ไมอามี่คว้าแชมป์ เอ็ม แอล เอส ครับครั้งแรกครับ เขาเปลี่ยนทีมบ๊วยของตารางให้กลายเป็นแชมป์ภายใน สอง ปีครึ่ง สร้างวัฒนธรรมฟุตบอลในอเมริกาที่ตั๋วขายหมดทุกนัดไม่ว่าจะไปเยือนที่ไหน แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่าถ้วยแชมป์คือการปรับตัวครับ ในนัดชิงกล้องจับภาพได้ว่าเมสซี่พูดภาษาอังกฤษกับกรรมการว่า no foul ref ฟังดูเรื่องเล็กนะครับ แต่สำหรับคนที่พูดสเปนมาทั้งชีวิต และเคยบอกว่าไม่ถนัดภาษาอังกฤษ นี่คือความพยายามครับที่จะปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมใหม่ แม้จะอยู่ในช่วงสุดท้ายของอาชีพก็ตาม เขาไม่เคยทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว แม้ว่าเขาจะเป็นมหาสมุทรแล้วก็ตามครับ มันคือเครื่องยืนยันที่บอกว่านี่คือ lifelong learning ครับ หรือว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตนั่นเอง การที่เขาพยายามพูดภาษาอังกฤษ หรือปรับตัวเข้ากับลีกใหม่ๆ ทั้งที่เขารวยล้นฟ้าและประสบความสำเร็จสูงสุดแล้ว มันสะท้อนถึง mindset ที่ว่า โลกเปลี่ยนเราต้องปรับครับ อย่าหยุดพัฒนาตัวเองเพียงเพราะคุณคิดว่าคุณเก่งแล้ว หรือว่าแก่เกินไป ความรู้ของเมื่อวานอาจจะใช้ไม่ได้กับวันพรุ่งนี้ จงรักษาความกระหาย และความอยากรู้อยากเห็นไว้เสมอ เหมือนวันแรกที่คุณเริ่มทำมัน เพราะวินาทีที่คุณหยุดเรียนรู้ นั่นคือวินาทีที่คุณเริ่มถอยหลังนั่นเอง จากเด็กตัวเล็กที่ต้องฉีดยาเข้าขาเองทุกวัน สู่นักฟุตบอลที่ครองโลกฟุตบอล เรื่องราวของเมสซี่นะครับ มันบอกเราว่าความเป็นอัจฉริยะไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ฟ้าประทานมาฟรีๆ แต่มันคือส่วนผสมของความเจ็บปวดที่เจียนตาย ความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ความถ่อมตน วินัยที่เคร่งครัด และความรักในสิ่งที่ทำ ถ้าคุณอยากเก่งเหมือนเมสซี่ คุณอาจไม่ต้องเตะบอลเก่งเท่าเขาก็ได้ครับ แต่จงมีความหลงไหลในสิ่งที่คุณทำให้เท่ากับเขา จงอดทนต่อความเจ็บปวด และจงเชื่อมั่นในตัวเอง แม้ในวันที่ไม่มีใครเชื่อคุณเลยก็ตาม ซึ่งถ้าใครคนไหนอยากเล่นฟุตบอลเก่งเหมือนเมสซี่นะครับ ลองกลับไปฟังคลิปนี้อีกรอบ และเริ่มฝึกทำตามตั้งแต่วันนี้เลยครับ